ต่อมานะครับผมก็จะมาพูดถึงกิจกรรมราตรีใต้แสงนีออนนะ ตรงนี้ก็เป็นรับนักเตะพิเศษนะครับ ตรงนี้สายฟรีก็รับนักเตะได้นะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ ผมคำนวณกิจกรรมนี้แล้วนะ สายฟรีนะครับ ได้ถึง โอ วี อาร์ เก้าสิบหก นะครับ ประมาณนี้เลยนะ เรามาดูทางด้านหน้าหลักก่อนนะ หน้าหลักตรงนี้นะครับ ผมจะพูดสรุปให้ฟังอย่างเข้าใจเลยนะ สังเกตตรงซ้ายมือสุดเลยนะครับ จะเป็นตรงนี้ก็คือโฆษณาแต้มย้อนยุคประจำวัน ตรงนี้เราสามารถใช้ดูโฆษณา เราจะได้แต้มย้อนยุคเนี่ยหก หก หก เป็นสิบสองนะครับ จำนวนสองครั้งนะครับ จำกัดนะครับ ต่อวันนะ ประมาณนี้เลยนะครับ เราสามารถดูโฆษณาได้นะครับ เราจะได้แต้มย้อนยุคตรงนี้เลยนะ มาดูทางด้านวงกลมตรงนี้นะ เป็นการเล่นเกม skill นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเล่นเรียงเป็นหนึ่ง สองนะครับ เราจะเล่น skill ไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะ เล่นให้ครบนะครับ สิ่งที่ได้ไปนะครับ เกม skill ที่หนึ่งนะ ผมจะพูดถึงก่อน เราจะได้แต้มนีออนเนี่ย ไปรูปต้นมะพร้าวแบบเนี้ยจำนวน ห้าสิบ แต้ม บวกกับเหรียญ FIFA Point อีก ห้าพัน ส่วนเกมที่คิวที่สองนะ เราจะได้แต้มนีออนเนี่ย ห้าสิบ เหมือนกันนะครับ กับเกม skill แรก แต่เพิ่มเหรียญขึ้นมานะครับจำนวน เจ็ดพันห้าร้อย ส่วนเกม skill ที่สามนะครับ เราจะเป็นการได้เหรียญเพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่น นะครับ แต่แต้มนีออนเนี่ยเราจะได้เท่าเดิมเลยนะ ห้าสิบ ส่วนต่อมานะครับ เกม skill ที่สี่เนี่ยเราจะได้แต้มนีออนเนี่ยเท่าเดิมเลยนะ แต่จะเสริมทางด้านโทเค็นจังหวะตรงนี้นะครับ โทเค็นจังหวะตรงนี้นะ เราก็เอาไปใช้บทกิจกรรมถัดๆไป เดี๋ยวผมจะพูดถึงส่วนของหน้าหลักก่อนนะ อ่า ตรงนี้ถ้าเราเล่นเสร็จเราก็มันจะปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกให้เจอกับทีมต่างๆนะครับ ที่มันกำหนดให้นะ เราต้องชนะ เราถึงจะได้แต้มนีออน แล้วก็ Infinity Charge นะครับ ตรงนี้ อ่า ก็มีประมาณนี้เลยนะ ตรงส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเราเล่นเสร็จใช่ไหม มันก็จะเปิดแมตช์ลีกตรงนี้นะ อ่า แมตช์ลีกตรงนี้เราก็ต้องเล่นให้ชนะเหมือนกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้แต้มนีออนเนี่ยจำนวน เจ็ดสิบห้า แต้มบวกกับเหรียญเนี่ย หนึ่งหมื่น นะครับ ประมาณนี้เลยนะ ไอ Infinity นะครับ ที่ผมบอกไอตัวรูปไอนั่นอะไฟฟ้าไอคล้ายๆแบบสามเหลี่ยมนะ เราต้องเก็บสามอันนะครับ เพื่อที่ไปปลดล็อกไอ้ไฟฟ้าตรงเนี้ยสามอันเนี่ยได้ Infinity ไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็คือใช้สามอันจะได้หนึ่ง หนึ่งไฟฟ้านะครับ หนึ่งไฟฟ้าตรงนี้มายังไงก็คือเราจะสังเกตรางวัลนะครับ อ่า ตรงนี้จะดูข้อเสนอตรงนี้เลยนะ รางวัลตรงนี้นะ ถ้าเราเก็บ สาม หรือว่า สอง ขึ้นไปเนี่ย อ่ะผมจะพูดเอาไงดี อ่ะขอพูดก่อนแล้วกัน อ่ะ อันแรกเลยนะ นี่รางวัล Infinity ขอพูดถึงตรงนี้ก่อน ถ้าเราเพิ่มค่า Infinity เนี่ยเป็นหลักสี่แล้วเนี่ย ข้อเสนอ Infinity เนี่ยหนึ่งเพื่อปลดล็อกนะครับ ก็คือถ้าเรามี Infinity ไฟฟ้าเนี่ยจำนวนสี่มันจะปลดล็อกให้เลยนะ แล้วเราก็จะกดรับฟรีตรงนี้ด้วยนะ เราได้เงินเนี่ยห้าแสนกับนักเตะ Elite แปด โอ วี อาร์ แปดสิบ ขึ้นไปบวกกับแต้มย้อนยุคเนี่ยจำนวน ห้าสิบ มันจะไม่เหมือนกับแต้มอีกแต้มหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นรูปคล้ายๆตะวันตกนะ ส่วนต่อมาเราจะได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แต้มอาจจะน้อยกว่านะ ก็มันจะเรียงกันนะครับ ย้ำว่ามันจะเรียงเลยนะตรงนี้ ส่วนข้อเสนอตรงนี้นะครับ มันจะเสีย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มันจะเสียนะ เหมือนจะว่าเสียตรงนี้แหละ เนี่ย ไอ้ตรงข้อเสนอ Infinity ที่หนึ่งเนี่ย มันจะเสียแต้ม FIFA Point ห้าร้อย คือเราต้องเติม หนึ่งร้อย บาทนะครับ เราถึงจะได้แต้ม FIFA Point ห้าร้อย เนี่ย มาปลดล็อกนะครับ ย้ำนะครับ เราต้องปลดล็อกนะตรงนี้เราถึงจะได้รับที่เหลือฟรีนะครับ ถ้าถามว่าสายฟรีได้ไหมตรงนี้มันไม่ได้แน่นอน เพราะว่าสังเกตนะ เราต้องไปทีละด่านก่อนนะ ถ้าเราซื้อเนี่ยมันจะปลดล็อกรางวัลขั้นถัดไปนะครับ เนี่ย ฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลนะครับ แนะนำเติมก็ดีแหละ เสียแค่ร้อยหนึ่งแต่ถ้าแต่ว่าเราได้เงินก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ใช่ แล้วก็เอาแต้มไอ้ตรงเนี้ยย้อนยุคเนี่ย เอาไปใช้ในกิจแรกนักเตะได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ว่ากันนะ มาดูทางด้านเป้าหมายประจำวันนะครับ เป้าหมายประจำวันตรงนี้นะครับ เราต้องชนะเกม skill และแมตช์ทั้งหมดนะครับ ก็คือรวมๆจำนวน หก ครั้งนะครับ มันจะมีความคืบหน้านะครับ ถ้าเราทำตามเงื่อนไขนะครับ เราก็จะได้รับแต้มย้อนยุคเนี่ย ไอ้ตรงรูปตะวันตกเนี่ยจำนวน ห้า แต้มนะครับ ตรงนี้ต่อมาเป็นเป้าหมายประจำสัปดาห์นะครับ เราต้องใช้แต้ม Infinity Charge ในบทหลักนะครับ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราต้องใช้นะครับให้เป็นเป็นความคืบหน้านะ เนี่ย Infinity หลักตรงเนี้ยเราต้องใช้จำนวน สาม ครั้งเลยนะ เราถึงจะได้มีโอกาสได้นักเตะไอ้ราตรีใต้แสงนีออนนะ แล้วก็ตั๋วริเวอรี่จำนวน หนึ่งหมื่น นะครับ แต่นะครับผมย้ำนะ สามบทหลักก็คือตรงนี้เลยนะ ไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะครับ ที่ผมเลื่อนไปเนี่ย ก็คือเพื่อเราเอาตรงเนี้ยไอ้สามเหลี่ยมไอ้ตรงเนี้ยที่ผมบอกเนี่ย เพื่อแลกกับไอ้ไฟเนี่ยตรงเนี้ยเลยนะ เราก็ต้องมาแลกเก็บไว้ตรงเนี้ย เพื่อที่ไปเปิดขั้นเนี่ย เนี่ยถัดไปนะครับ อ่า ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีโอกาสได้นักเตะแน่นอนการันตีนะครับ โอ วี อาร์ เก้าสิบสอง จำนวน หนึ่ง ตัวแล้วก็ตั๋ว Rivalry เนี่ย คูปองตัวเนี้ยจำนวน หนึ่งหมื่น เลยนะ แต่ต้อง สายเติมเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้สายฟรีก็ทำใจหน่อยครับ ไม่ได้นะตรงนี้ อีกเป้าหมายอีเวนต์หนึ่งครับก็คือนักเตะนะ โอกาสได้ยากมากเลยนะสายฟรีผมฟันธงเลยนะไม่ได้แน่นอนสำหรับคาก้าตรงนี้นะครับ ไม่ได้แน่นอนนักเตะไอคอนตรงนี้ สายเติมเท่านั้นนะเติมยัดนะถึงจะได้ตรงนี้นะครับ มาดูทางด้าน Drum Pack นะครับ ตรงนี้กิจกรรมที่สอง Drum Pack ตรงนี้นะครับ อ่า Drum Pack ตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกไปนะ เราจะใช้ไอ้รูปสามเหลี่ยมตรงเนี้ย เพื่อแลกกับ Infinity Drum Pack อ่าเราไม่จำเป็นต้องสามารถแลกไอ้หน้าบทหลักนะ เราเก็บไอ้ตรงเนี้ยที่ผมบอกก็คือไอ้ ไอ้เนี้ยไอ้สามเหลี่ยมที่ผมบอกเนี่ยจำนวนสามอันนะครับ เพื่อไปแลกกับ Infinity Drum Pack นะจำนวนแค่หนึ่งอันนะ เพื่อมาปลดล็อกตรงนี้นะครับ เพื่อใช้แต้มไฟฟ้าเนี่ย มาเปิดนะครับ ก็คือมาเลื่อนขั้นนะ ประมาณนี้เลยนะ ส่วนไอ้ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น โทเค็นจังหวะนะครับ ที่ผมบอกเราต้องมีโทเค็นจังหวะเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งโทเค็นนะ เพื่อแตะสี่เหลี่ยมตรงรางวัลตรงนี้นะครับ ที่เรามีโอกาสได้นักเตะก็จะมีตรงนี้เลยนะ นี่นักเตะคนแรกก็มีคนนี้เลยนะ นี่นักเตะวูฟแฮมตันนะครับ ก็เป็นตำแหน่งเป้าหน้า แล้วก็เหรียญสองแสนห้าหมื่นแล้วก็นักเตะ แลงเงินเนี่ยเพื่อไป อัพเทรนนักเตะนะครับ ให้เราเก่งขึ้นนะสำหรับนักเตะหลักๆเราจำนวน สิบสอง ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ถ้าเราเปิดแตะไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยตามเงื่อนไขนะ มันก็จะเป็นตามเป้าหมายต่างๆนะจำนวนห้าครั้งอ่ะเราก็จะได้ สองหมื่นห้าพัน ปลดล็อกต่อไปเราต้องเปิดสิบครั้งประมาณนี้เลยนะ ก็ไม่งงกันนะครับ ก็ช่องละประมาณ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ ตรงนี้ก็ กิจกรรมนี้ค่อนข้างแบบคล้ายๆกับไอ้นั่นเลยนะ ผมจะพูดไงดี คล้ายๆกิจกรรมไอ้ ที่ผ่านมามันเรียกกิจกรรมอะไรนะ กิจกรรมไอ้หอยอ่ะ เออ นั่นแหละ คล้ายๆเลย แต่ว่า มันจะเสริม ลูกเล่นไอ้ต่างๆเนี่ยมา เยอะกว่านะครับ แต่ว่า ค่อนข้างแบบถามว่างงไหมก็ไม่ค่อยงงนะผมว่า ส่วนตรงนี้นะครับ เราไม่พูดถึงแล้วกัน เพราะว่าตรงนี้มันของคนที่จะเติมซื้อนะครับ เพื่อรีบเปิดรางวัลรับนักเตะเร็วๆนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เราต้องแลกเปลี่ยน Infinity Charge เนี่ย เพื่อเพิ่ม Infinity รางวัลที่จะปลดล็อกรางวัลมากขึ้นนะครับ Infinity รางวัล จะไม่มี refresh ตลอดทั้งอีเวนต์เลยนะครับ ย้ำนะครับ ตรงนี้ จำกัดแค่สามครั้งนะครับ เพื่อเพิ่ม Infinity รางวัลนะครับ ตรงนี้ ไอ้ต้นมะพร้าวที่ผมบอกเลยนะ เราสามารถเอามาเดินแต้มตรงนี้เลยนะ เนี่ย เนี่ยเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงขั้นตรงนี้นะ ถ้าขั้นตรงนี้แล้วนะ เนี่ยมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย ถ้าถึงขั้นตรงนี้แล้วเราสามารถรับนักเตะได้ ไม่ว่าจะเป็นคนนี้เลยนะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือคนนี้ อาร์ บี นะครับ แต่สายฟรีเนี่ยค่อนข้าง ต้องเล่นขยันเล่นทุกวันเลยนะ ผมย้ำเลยนะ เตือนย้ำให้ขยันเล่นทุกวันนะครับ ถ้า โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ดหรอ ผมว่า มันก็มีโอกาสได้แน่นอนนะ ตรงนี้ แต่ว่าอาจจะนานหน่อยนะ แต้มแต่ละแต้มนี่รวมๆใช้เป็นเยอะมากเลยนะ แต่ฟันธงกับไอ้ตรง โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า เนี่ย ผมว่าไม่ได้แน่นอนนะ แต้มมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ตรงนี้ แต่ อาร์ ดับเบิลยู ตรงนี้นะ ก็เป็นไปได้ยากนะที่สายฟรีจะ ได้นะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะสำหรับไอ้ส่วนของ ตรงนี้เลยนะ รางวัลตรงแต้มตรงนี้ที่เราต้องเดินนะครับ เราชอบนักเตะคนไหนเราไปตัวนั้นเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปให้ฟังอีก อี พี ที่สองแล้วกันนะครับ อี พี นี้ผมจะแยกหน่อยนะ ค่อนข้างอธิบายแบบ ผมจะพูดยังไงดีอ่ะ คือกิจกรรมมันไม่สับสนเท่าไหร่นะ แต่ ผมจะคำนวณแต้มดีกว่าว่า ไอ้ถ้าเราเดินเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะเดินให้เลย ผมจะเล่นกิจกิจทุกวัน แต่ผมจะไม่เติมนะครับ ผมจะให้รู้ว่าสายฟรีเนี่ย มันจะได้สูงสุดเนี่ยถึงไหนนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ฟันธงนะครับ ว่าจะถึง วี อาร์ เก้าสิบหก ก็มีโอกาสได้ เก้าสิบเจ็ด เหมือนกันนะ หรือ เก้าสิบเก้า เนี่ยก็เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันนะ ขอเป็น อี พี ที่สองแล้วกันนะครับ มาดูทางด้าน ดาวดังย้อนยุคกันนะครับ ตรงนี้ อ่า ดาวดังย้อนยุคนะ สิ่งที่ผมบอกไปก็คือไอ้ตรงเนี้ย ไอ้แต้มย้อนยุคที่ผมบอกไปก่อนหน้านั้นน่ะ เราต้องเก็บจำนวน ห้าร้อย ขึ้นเลยนะ โอ้โห เป็นไปได้ยากมากนะครับ แค่ สามร้อยห้าสิบ ก็ยากแล้วนะ แต่ละแต้มเราก็ต้องเก็บสะสมไปเลยนะ แต่ สายฟรีไม่ได้แน่นอนสำหรับเดวี่ตัวนี้เลยนะ เนี่ย โอ วี อาร์ หูสปีดต่างๆเยอะมากเลยนะให้มาเนี่ย ถือว่าสุดมากเดวี่ ตรงนี้ผมการันตีไม่ได้แน่นอนนะสำหรับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อย ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกู๊ดวินนะโห กู๊ดวินจากล่างกากๆนะครับ ได้อัพมาเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง นะโห น่าเล่นมากนะครับ แต่ว่า ต้องเติมนะ อันนี้คือสายฟรีผมจะมาทำให้ดูนะครับ มีมีนักเตะ คนนี้คนนึงเป็นนิวคาสเซิลนะโหถือว่าเด่นเลยนะ สายฟรีก็มีโอกาสได้ตัวนี้นะ ผม mark เอาไว้เลยนะ เนี่ยสามร้อยห้าสิบก็มีโอกาสที่จะได้เหมือนกันนะ แต่ คือใช้เวลานะ ถ้ากิจยังไม่จบนะ แต่หมดอายุภายใน ยี่สิบ วันนะครับ โอ้โห ค่อนข้างที่มีโอกาสที่ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูแล้วกันนะ มาลองดูนะครับว่าผมจะมีโอกาสได้ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ไหม ถ้าไม่ได้ก็ ฟันธงเลยนะว่ากิจตรงเนี้ยเนี่ยดังไอ้ดาวดังย้อนยุคเนี่ยไม่ได้นะสำหรับสายฟรีต้องเป็นสายเติมล้วนนะครับ ตรงนี้นะ ก็มีสรุปประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยว อี พี สอง ทำให้แน่นอนนะครับ ผมจะมา พูดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ จะมาเดินแต้มให้ดูด้วยนะว่าสายฟรีเนี่ยจะได้ โอ วี อาร์ ถึง โอ วี อาร์ ตัวไหนนะ ตรงนี้ก็เอาคร่าวๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้างงตรงไหนผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ผมก็พยายามจะอธิบายให้เข้าใจเลยนะครับ ก็ขอเป็น อี พี สอง แล้วกันนะ จะพยายาม ทำให้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากคนละหนึ่งไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดวิดีโอข่าวสารต่างๆใหม่ๆที่ผมจะ อัปเดตลงในช่องด้วยนะครับ และเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ ถ้าเกิดเป็นความรู้นะครับ เดี๋ยวมี อี พี สอง แน่นอนนะครับสำหรับกิจกรรมราตรีใต้แสงนีออนนะครับ เดี๋ยวจะทำให้แน่นอนนะครับ ขอเป็น อี พี สอง แล้วกันนะครับ อ่า อี พี แรกก็มีประมาณนี้เลยสรุปคร่าวๆเลยนะ ถ้าใครงงตรงไหนก็ บอกผมได้นะ เดี๋ยวผมไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ได้นะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะ คลิปนี้ค่อนข้างพูดเร็วหน่อยนะ ต้องกราบขออภัยขออภัยจริงๆเลยนะที่ผมพูดเร็วนะ ขอเป็น อี พี สอง แล้วกันเท่านั้นนะเดี๋ยวจะทำให้แน่นอนนะครับว่าสายฟรีเนี่ยฟันธงจะได้ โอ วี อาร์ ถึงตัวไหนนะครับ อ่าสำหรับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ